来たぞ来たぞあられちゃん。キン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 テケテケテッテンテン。ピーピピピプペポガッチャモ。
เรียนรู้ไปกับครูปิ่นเพชร วิชาคณิตศาสตร์ เรื่องแบบรูปซ้ำของรูปเรขาคณิต ชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับรูปเรขาคณิตแบบรูปซ้ำนะคะ นักเรียนดูที่หน้าจอนะคะ เป็นรูปสามเหลี่ยม สีฟ้า สีชมพู สีเขียว แล้วก็มาเป็นรูปอะไรคะ สีฟ้า สีชมพู สีเขียว แล้วก็มาเป็นสีฟ้า นักเรียนว่ารูปที่หายไปคือรูปใดคะ ถูกต้องแล้วค่ะ รูปที่หายไปก็คือรูปสามเหลี่ยมสีชมพูนั่นเอง มาดูข้อนี้กันนะคะ สามเหลี่ยมสีฟ้า สามเหลี่ยมสีชมพู แล้วก็มีรูปหายไป แล้วก็กลายเป็นสามเหลี่ยมสีฟ้า สีชมพู สีเขียว สีฟ้า สีชมพู สีเขียว นักเรียนว่ารูปที่หายไปคือรูปใดคะ ใช่แล้วค่ะ รูปที่หายไปก็คือสามเหลี่ยมสีเขียวนั่นเอง ข้อนี้เป็นรูปเรขาคณิตแบบวงกลมนะคะ มีวงกลมสีส้มมันใหญ่ วงกลมสีม่วง สีส้ม สีม่วง สีส้ม สีม่วง นักเรียนว่ารูปที่หายไปคือรูป ถูกต้องนะคะ วงกลมสีส้มนั่นเอง ข้อนี้นะคะ วงกลมใหญ่สีส้ม วงกลมเล็กสีม่วง แล้วก็มีรูปหายไป แล้วก็กลายมาเป็นวงกลมเล็กสีม่วง วงกลมใหญ่สีส้ม สีม่วง สีส้ม สีม่วง นักเรียนว่ารูปที่หายไปคือรูป ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ ก็คือรูปวงกลมสีส้มนั่นเอง มาดูข้อนี้กันนะคะ รูปเรขาคณิตรูปแรกเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ เรานับด้านได้เลย มีสี่ด้านก็คือสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมสีชมพู ห้าเหลี่ยมสีม่วง และอันนี้ที่เป็นรูปเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ คล้ายๆกับเครื่องหมายของโรงพยาบาลนะคะ เป็นการรักษาพยาบาล จะเป็นสิบสองเหลี่ยม ดูนะคะ สี่เหลี่ยมสีชมพู ห้าเหลี่ยมสีม่วง สิบสองเหลี่ยมสีเขียว รูปต่อไปเป็น สี่เหลี่ยมสีชมพู ห้าเหลี่ยมสีม่วง สิบสองเหลี่ยมสีเขียว ต่อไปเป็น สี่เหลี่ยมสีชมพู ห้าเหลี่ยมสีม่วง และรูปต่อไปที่หายไปคือรูปอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ เป็นรูปสิบสองเหลี่ยมสีเขียวนั่นเอง มาดูข้อนี้นะคะ คล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยค่ะ แต่ว่ารูปที่หายไปนี่อยู่ข้างต้นเลย รูปแรกเป็นสี่เหลี่ยม สีชมพู รูปที่สองเป็นห้าเหลี่ยมสีม่วง และรูปที่สามหายไป นักเรียนว่ารูปที่หายไปคือรูปใดคะ ถูกต้องนะคะ เป็นรูปสิบสองเหลี่ยมสีเขียวนั่นเอง ข้อต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูนะคะ เป็นเครื่องหมายคล้ายๆเครื่องหมายลูกศรใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรานับตามเหลี่ยมแล้วก็จะมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือห้าเหลี่ยมสีม่วง แล้วก็จะเป็นรูปลูกศรสีเขียว แล้วก็มาเป็นห้าเหลี่ยมสีฟ้าเห็นไหมคะ ห้าเหลี่ยมสีม่วง ลูกศรสีเขียว ห้าเหลี่ยมสีฟ้า ห้าเหลี่ยมสีม่วง ลูกศรสีเขียว และห้าเหลี่ยมสีฟ้า นักเรียนว่ารูปที่หายไปคือรูปอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เป็นรูปลูกศรห้าเหลี่ยมสีม่วงนั่นเอง ข้อนี้นะคะจะเป็นแบบรูปซ้ำของรูปอื่นๆที่ไม่ได้เป็นรูปเรขาคณิต รูปแรกก็คือเป็นเห็ด แล้วก็ลูกอม เห็ด ลูกอม เห็ด นักเรียนว่ารูปที่หายไปคือรูปใดคะ ข้อนี้ง่ายมากเลยนะ ใช่แล้วค่ะ รูปที่หายไปก็คือรูปของลูกอมนั่นเอง ข้อนี้นะคะ พาบรรดาเหล่าสัตว์มากันเต็มมาก อันแรกเป็นเป็ด เต่า ปลา เต่าทอง เป็ด เต่า ปลา เต่าทอง นักเรียนว่าเอ๊ะ รูปที่หายไปนี่คือรูปอะไรเอ่ย ถูกต้องแล้วค่ะ ในหนึ่งชุดก็จะมีเป็ด เต่า ปลา เต่าทอง พอครบแล้วมันก็จะเกิดเป็นรูปใหม่มาเป็นเป็ด เต่า ปลา เต่าทอง เพราะฉะนั้นรูปที่หายไปก็คือรูปเป็ดนั่นเองค่ะ มาดูข้อสุดท้ายกันนะคะ แบบรูปซ้ำของรูปอื่นๆ วันนี้เราเอาใจ เด็กๆที่ชอบดู หนังนะคะ ซีรีส์ใน Netflix Squid Game กันซะหน่อยนะคะ รูปแรกเป็นผู้คุมใช่ไหมคะ รูปที่สองเป็นอะไรเอ่ย ชุดโกโกวา รูปที่สามเป็นพระเอกที่เป็นผู้เล่นเกมนั่นเองนะคะ นักเรียนสังเกตดูดีๆ แต่ละชุดจะมีสามรูป เพราะฉะนั้น รูปที่หายไปในนี้คือรูปอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ คือรูปผู้คุมใส่ชุดสีแดงนั่นเอง